ถ้าเราทำตาสองชั้นอย่างเดียวเนี่ยจะได้ชั้นที่เท่ากันแต่ตาดำตาขาวจะยังไม่เท่ากันอยู่ดี
อืม
พอดีพอดีเนี่ยสวยสวยที่สุดนะครับแต่3ชั้นเนี่ยไม่ค่อยมีคนที่ชอบเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
อีกปัญหาหนึ่งที่เจอได้บ่อยเลยที่ทำให้เกิดตา3ชั้นนะครับก็คือปัญหาเรื่องเบ้าตาลึกซึ่งปัญหาเบ้าตาลึกเนี่ยจริงๆปกติเราแก้ได้หลายวิธีแก้ปัญหาเรื่องภาวะตาที่ดูปรือดูง่วงนอนนะครับแล้วร่วมกับการผ่าตัดปรับรูปตาด้วยทำให้ตาดูหวานขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Surgery Talk นะคะรายการที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับการทำสวยด้วยคุณหมอนะคะวันนี้ทางเพจศัลยกรรมพลิกชีวิตเราได้เชิญคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านตามาค่ะคุณผู้ชมคะตาเป็นหน้าต่างของหัวใจนะหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมตาไม่สดใสเลยทำไมตาดูโรยดูปรือดูไม่สวยดูมีอายุมันทำให้ใบหน้าโดยรวมเนี่ยดูไม่สดใสเอาซะเลยนะคะแต่ไปทำตาสองชั้นมาก็แล้วก็ยังไม่เห็นช่วยให้ดูสดใสมากขึ้นมันมีปัญหาที่คุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบมาก่อนเดี๋ยววันนี้เราพูดคุยกันถึงประเด็นเหล่านี้นะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์เพจศัลยกรรมพลิกชีวิตเอาล่ะวันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องตากับเทคนิคพิเศษที่คุณหมอคิดค้นขึ้นเองที่ชื่อว่า Scarlez-T โดยคุณหมอธีว่องวุฒิกำจรเป็นแพทย์เฉพาะทางจักษุและศัลยกรรมความงามจาก Facebody Clinic นะคะสวัสดีคุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พูดถึง Scarlez-T มาตั้งหลายรอบขออนุญาตทำความรู้จักลึกๆหน่อยค่ะคุณหมอ Scarlez-T ชื่อนี้มีที่มายังไงเทคนิคนี้มีที่อื่นใช้ไหมและดียังไงบ้างคะ
ครับ ครับ จริงๆถ้าจากชื่อเลยเนี่ยก็คือ Scarlez มันเป็นเหมือนกับว่าไร้แผลเป็นก็คือจะแผลจะน้อยมากจนแทบไม่เห็นแผลเลยนะครับแล้วก็
ไร
T ก็คือผมต้อง
คุณหมอที
ใช่หมอทีที่เป็นคนคิดขึ้นมาหลายคนอาจรู้จักเรื่องการทำตา2ชั้น
อ๋อ
Scarlez-T เนี่ยทำได้มากกว่าการทำตา2ชั้นด้วยนะครับสามารถแก้ไขเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงได้นะครับในเรื่องการปรับรูปตาทำได้แล้วก็เรื่องการยกคิ้วก็ทำได้นะครับเพื่อทำให้บริเวณตาเนี่ยออกมาสวยเข้ากับใบหน้ามากที่สุดนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นเทคนิคที่เรียกว่าแก้ปัญหาทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับช่วงตาช่วงคิ้วพื้นที่ตาตรงนี้เลย
ใช่ครับ
วันนี้คุณหมอเอาเคสมาให้เราดูถึง4เคสด้วยกันคุณผู้ชมเคสแรกปัญหานี้ก่อนเลยก็แล้วกันเรื่องตาไม่เท่ากันและกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงมี2คนด้วยกันนะคะรูป before กับ after เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพเลยเคสข้างบนคู่แรกก่อนคู่บน2ภาพบนอันนี้คือเขาเป็นอะไรคะยังไงคะคุณหมอ
ครับจะเห็นได้ว่าลองสังเกตนะครับว่าตาสองข้างเขาไม่เท่ากันนะครับชั้นตามต่างกันเนาะจะมีข้างหนึ่งชั้นเล็กข้างหนึ่งชั้นใหญ่ใช่ไหมครับลองสังเกตดีๆมันมีปัญหาหนึ่งที่ซ่อนอยู่ตาที่เขาไม่เท่ากันเนี่ยมันจะมีเรื่องขนาดด้วยถูกไหมครับจะมีข้างหนึ่งมันเหมือนตาเล็กกว่าอีกข้างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ซ้ายมือเรานะฮะซ้ายมือเรา
ค่ะ
ตาดูใหญ่กว่านะครับเพราะว่าเห็นตาดำตาขาวเยอะกว่า
ค่ะ
ส่วนข้างขวาเนี่ยทั้งที่ชั้นสูงกว่าแต่ตาดูเล็กกว่าอีกข้างหนึ่งเป็นเพราะว่าเห็นตาดำตาขาวน้อยกว่า
ค่ะ
ถ้าเราทำตาสองชั้นอย่างเดียวเนี่ยจะได้ชั้นที่เท่ากันแต่ตาดำตาขาวจะยังไม่เท่ากันอยู่ดีนะครับจะเห็นได้ว่าคนนี้หลังทำนะครับข้างซ้ายมือเราเนี่ยเราทำชั้นตาสูงขึ้นคือเขาชอบชั้นหวานๆไม่ได้ชอบสายฝอเนาะนะครับส่วนข้างขวาเนี่ยเราทำชั้นใหม่ให้เท่ากันแล้วเราปรับเรื่องตาดำให้ดูใกล้เคียงกันนะครับสำหรับเคสล่างเนี่ยมีปัญหาเรื่องตา
ค่ะ ค่ะ
ดูเหมือนจะง่วงนอนนะครับดูตาปรือๆอันนี้เป็นเหมือนกึ่งกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับเป็นทั้งสองข้างเลย ซึ่งโดยปกติเขาอาจจะต้องคอยเบิ่งตา เวลาถ่ายรูปก็ต้องคอยเบิ่งตาเลิกคิ้วช่วยทำให้ตาดูสดใสขึ้นนะครับถ้าเกิดไปทำชั้นตาอย่างเดียวเนี่ยก็ได้ชั้นสวยขึ้นมา แต่ว่าอาจจะยังต้องใช้การเบิ่งช่วยทำให้ตาเปิดขึ้นอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราผ่าตัดแก้ไขปัญหาตรงนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบรูปร่างโดยที่เขาลืมตาปกติตาก็คือจะสดใสแบบนี้เลย
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องคอยเบิ่งตาหรือเลิกคิ้วช่วย
นี่ก็คือ 2เคสที่มีปัญหาเรื่องของชั้นตาไม่เท่ากันแล้วก็กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าภาพ
ใช่
after ของทั้งสองคนนี้ก็คือดูตาสวยขึ้นหวานขึ้นอันนี้คือหลังจากแก้ปัญหากับคุณหมอธีแล้วด้วยเทคนิค Scarlez-T นะคะแล้วส่วนเคสที่2ปัญหาก็คือชั้นตาไม่เท่ากันตาซ้อน2ชั้นเบ้าตาลึกตาซ้อน2ชั้นไม่ดียังไงอะคะคุณหมอตามีชั้นหลายๆชั้นไม่ดีใช่ไหมคะ
ครับจริงๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะคิดว่า3ชั้นหรือ4ชั้นอาจจะดีกว่าเพราะว่าได้แถมไปอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าเทรนด์ตอนนี้เราก็ยังมองว่าตา2ชั้นพอดีพอดีเนี่ยสวยสวยที่สุดนะครับแต่3ชั้นเนี่ยไม่ค่อยมีคนที่ชอบเท่าไหร่
<laughs> ได้แถมชั้นตาขึ้นไป ค่ะ ค่ะ
อีกปัญหาหนึ่งที่เจอได้บ่อยเลยที่ทำให้เกิดตา3ชั้นนะครับก็คือปัญหาเรื่องเบ้าตาลึกซึ่งปัญหาเบ้าตาลึกเนี่ยจริงๆปกติเราแก้ได้หลายวิธีนะครับตั้งแต่การฉีดไขมันเติมนะครับการฉีดฟิลเลอร์เติมเพื่อให้เบ้าตาเต็มขึ้นนะครับแต่อาจจะอยู่ได้ไม่นานนักอยู่ได้ประมาณปีถึง2ปีนะครับส่วนการผ่าตัดเนี่ยจะทำให้อยู่ได้นานมากกว่านะครับซึ่งการผ่าตัดก็มีได้หลายแบบนะครับตั้งแต่การย้ายไขมันเอาไขมันจากที่อื่นมาใส่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือเอาเนื้อเยื่อมาใส่ซึ่งของหมอก็จะมีเทคนิคเฉพาะที่ปรับโครงสร้างภายในนะครับที่ทำให้เบ้าตาเต็มขึ้นโดยที่ไม่ต้องย้ายไขมันไม่ต้องมีแผลจากที่อื่นด้วยนะครับตาก็จะเต็มขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ จะไม่ใช่เทคนิคในการใช้ไขมันหรือฟิลเลอร์เติมเข้าไปงั้นขอดูรูปก่อนเลยคุณผู้ชมคะ before after ของเคสที่มีปัญหาตาหลายชั้นและเบ้าตาลึกนะคะที่ไม่ใช่การแก้ปัญหาด้วยการฉีดไขมันหรือฟิลเลอร์ซึ่งมันมีอายุของมันสั้นอันนี้เป็นเทคนิคของคุณหมอที่ปรับโครงสร้างเข้าไปเลยคู่บนก่อนค่ะ
ใช่ ครับ ใช่ ครับ ครับคู่บนจะเห็นได้ว่าเขามีปัญหาตาสองข้างไม่เท่ากันมีเล็กข้างใหญ่ข้างเนาะแล้วจะมีอีกปัญหาหนึ่งคือเบ้าตาลึกเหมือนเป็นซอกหลืบๆเข้าไปเป็นเงาๆเหมือนจะเห็นเป็นชั้นที่3ซึ่งคนนี้เป็นไม่มากนักในคนที่เป็นมากขึ้นอาจจะเห็นเป็นแบบรูปร่างนะครับก็คือจะเห็นเป็นเงาเป็นซอกเข้าไปเหมือนตาด้านขวาของเคสล่างเนี่ยนะครับจะเห็นเยอะขึ้นว่ามี3ชั้นในด้านซ้ายมือเนาะเป็นเบ้าตาลึกที่ชัดแล้วพับเป็น3ชั้นเลยนะครับพอผ่าตัดไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้เบ้าตาเต็มขึ้นตาเป็น2ชั้นที่สวยและเบ้าตาเต็มร่วมกับแก้ปัญหาให้ตาดูสดใสด้วยนะครับปัญหาที่ตาดูปรือดูง่วงนอนเนี่ยไม่สดใสเราผ่าตัดพร้อมกันอันนี้ก็คือเป็นเคสที่อยู่ใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
VTR เลยนะครับตาจะดูสดใสขึ้น
ค่ะอ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูเกาหลีเลยจากก่อนทำอาจจะดูเหมือนเหนื่อยๆหรือดูมีอายุนิดนึงในบางคนนะครับ
ก็สามารถแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้ด้วยเทคนิคของคุณหมอเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
Scarlez-T นะคะคุณผู้ชมหลายคนก็คงเป็นแหละเคสนี้มีอัตราส่วนของการเป็นสักเท่าไหร่คะคุณหมอคนที่เบ้าตาลึกตาซ้อนหลายชั้น
โอ้จริงๆเจอเยอะนะคือเจอแทบจะแบบ 50% เลยอะครับก็คือมันจะมีคนที่ฝั่งที่เป็นไขมันเยอะ
อ๋อ ค่ะ
กับคนที่เบ้าตาลึกแต่บางคนเนี่ยดูเหมือนจะไขมันเยอะแต่จริงๆแล้วเบ้าตาลึกก็มีแต่อาจจะเขาเรียกว่าเป็นซ่อนเร้นข้างใน
ค่ะ ค่ะ
แล้วอาจจะเข้าใจผิดแล้วจะไปตัดไขมันออกไปตัดไขมันไปดูดไขมันออกแล้วทำให้เป็นเบ้าตาลึกกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องควรระวังมากใช่ครับ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเคสแรกเป็น 70-80% เคสนี้เป็น 50% เอ๊ะทำไมมันเกิน 100% ไปแล้วคือคนคนหนึ่ง
ใช่มีไล่มากหลายปัญหาใช่
มีมากกว่า1ปัญหาค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น่เนี่ยไอ้เคสของคนที่เขาเป็นเบ้าตาลึกเขาก็อาจจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงด้วยก็ได้
ใช ครับ ถูกต้องครับ
นะคะอ่ะปัญหาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเดี๋ยวขอดูภาพรวมใบหน้ารวมหน่อยละกันคุณหมอเตรียมมาด้วยนะคะสำหรับเคสที่เป็นเบ้าตาลึกแล้วก็ตาซ้อนหลายชั้นพอทำเสร็จแล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือ2เคสเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ดูลูกตาไปใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่จริงๆรูปอาจจะไกลไปนิดนึงเนาะอาจจะดูยากนิดนึงแต่ว่าเมื่อกี้จากที่เราเห็นดูตาชัดๆก็จะเห็นได้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงเนาะในคนที่เบ้าตาลึกก็จะทำให้เราดูมีอายุแต่ว่าพอเราปรับให้ตาดูสดใสแล้วนะครับไม่มีเรื่องภาวะเบ้าตาลึกหรือชั้นตาซ้อนหลายชั้นเนี่ยก็จะทำให้เราดูสดใสมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
ใช่ครับ
นี่คือเคสที่แก้ปัญหาแล้วโดยวิธี Scarlez-T ของคุณหมอธีนะคะก็จะดูสดใสดูสวยคือเรียกว่าคนไข้คุณหมอเนี่ยออกจากคลินิกไปนี่สวยๆทั้งนั้นเลย นะคะ
ครับผมถ้าตาเปลี่ยนตาสวยขึ้นยังไงหน้าสวยขึ้นแน่นอนใช่ครับ
จริงค่ะจริงอันนี้อยู่การันตี
อายุลดด้วย
ลดด้วยเหรอคะ
ใช่ครับบางคนถ้ามีปัญหามากๆเนี่ยบางคนอาจจะดูเหมือนอายุ40
ค่ะ
บางคนอาจจะอายุ20พอไปทำตาสมมติถ้าแก้ปัญหาไม่ครบเนี่ยก็จะมีบางเคสที่อาจจะดูอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกเหมือนทำมาแล้วรู้สึกแก่กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าเกิดแก้ปัญหาได้ตรงจุดเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้เขากลับมาดูเด็กขึ้นได้
ค่ะ
ใช่
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีคุณหมอพูดมานิดนึงเรื่องของการปรับรูปตาด้วยหรืออย่างเคสที่คุณหมอยกให้ดูเมื่อสักครู่นี้เรื่องของการขยายความกว้างความสูงของตา
ครับ ครับ
ปรับรูปตาตรงนี้ก็ใช้เทคนิค Scarlez-T ได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ปรับรูปตาคุณผู้ชมคงจะเคยได้ยินแค่ไปทำตาเนี่ยคือไปทำตา2ชั้นไปแก้ปัญหาเบ้าตาลึกไม่เคยรู้เลยว่าปรับรูปตาได้ด้วยเพราะว่าตอนนี้โยเห็นมีแต่ในแอปพลิเคชันแต่งรูป
ครับ อา <chuckles> ครับ
แต่งให้ตาโตขึ้นแต่งให้ตากว้างขึ้นหัวตากว้างขึ้นหางตายกขึ้นแต่อันนี้คือไม่ต้องพึ่งแอปแล้ว
ใช่
ถ้ามาหาคุณหมอธี
ครับผม
เดี๋ยวขอดูรูปหน่อยปัญหาของการที่จะต้องเข้ามาปรับรูปตาเป็นเพราะอะไรนะคะให้คุณทีมงานเอารูปขึ้นมาให้ดูหน่อย
ดูรูปบนก่อนเนาะเคสบนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่อง
ค่ะ
space เรื่องหางตาน้อยนะครับจะเห็นได้ว่าหางตาค่อนข้างสั้นนะครับอันนี้มาขยายตาขาวหางตานะครับทำให้ตาขาวหางตามี
ค่ะ
space ที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่จะดูยากนิดนึงพอดีเขาแต่งหน้าด้วยนะครับจริงๆถ้ามีรูปไม่แต่งหน้าจะเห็นชัดว่าแตกต่างกันค่อนข้างชัดเลย
ค่ะ ค่ะ ก็คือถ้าดูรูปบนสุดคุณผู้ชมดูรูปตาซ้ายของจอเนี่ยนะคะภาพบนสุดจะเห็นว่าขออภัยเหมือนตาเหล่ออกด้านข้าง
ใช่ ถูกต้องครับ
ตาด้านซ้ายซึ่งอันเนี้ยก็เลยต้องมาใช้วิธีการปรับรูปตา
ใช่ครับเรามีการปรับรูปตาเพิ่มสัดส่วนบริเวณหางตาให้เพิ่มขึ้นนะครับทำให้สัดส่วนหัวตากับหางตาเนี่ยสมดุลขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทำให้ตาเขาดูตรงมากขึ้นนะครับก็สามารถช่วยได้ในคนที่มีหน้าใหญ่
ค่ะ
ด้วยนะครับถ้าหน้าใหญ่เนี่ยแล้วตาดูเล็กเราก็สามารถขยายให้ยาวขึ้นได้ทำให้ พื้นที่ตาเพิ่มขึ้นด้วยเพื่อเข้ากับใบหน้ามากขึ้นนะครับใช่
ค่ะ อันนี้เคสบนนะคะ ส่วนเคสล่างมีปัญหาอะไรคะคุณหมอที่ต้องมาปรับรูปตา
จริงๆเขามีหลายปัญหาเลย มีเรื่องชั้นตาที่ไม่สวยนะครับ
ค่ะ
มีในเรื่องของตาดูปลือง่วงนอนนะครับ
ค่ะ
แล้วมีปัญหาเรื่องของเบ้าตาลึก
โอ้โฮ
นะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องหางตาค่อนข้างชี้ทำให้เขาดูตาดูดุดุไม่หวานนะครับ
ค่ะ
ตาดูเหมือนไม่หวานไม่สดใสเลย เขาก็ต้องใช้
อืม
Big Eye ช่วย แต่จริงๆแล้วใส่
อืม
Big Eye ก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
ค่ะ
คือ Big Eye เนี่ยจริงๆมันช่วยดันได้นิดเดียวในบางคน แต่บางคนก็ใส่ไปมันก็เหมือนตาโตด้านข้างเฉยๆแต่ว่าข้างบนไม่โตด้วยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้จะเห็นได้ว่าตาดูสดใสดูหวานขึ้นนะครับก็คือเราแก้ปัญหาเรื่องชั้นตาใหม่นะครับ
ค่ะใช่ ค่ะ อืม
แก้ปัญหาเรื่องเบ้าตาลึก แก้ปัญหาเรื่องภาวะตาที่ดูปรือดูง่วงนอนนะครับ
ค่ะ
แล้วร่วมกับการผ่าตัดปรับรูปตาด้วยทำให้ตาดูหวานขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ นี่แหละค่ะที่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าในหนึ่งคนน่ะไม่ได้มีปัญหาเดียว
ใช่ครับ
มีหลายปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสที่เป็นกันบ่อยๆก็จะบางทีก็มารวมอยู่ในคนคนเดียวอย่างเมื่อสักครู่นี้เคสล่างเป็นตั้ง4อย่าง4 ปัญหา
ใช่ ครับ
แต่ก็แก้ไขด้วยเทคนิค Scarlez-T นะคุณผู้ชมคะ
ครับ
มีภาพรวมของเคสที่ต้องมาปรับรูปตาเมื่อสักครู่นี้ให้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวขอดูหน้าเต็มหน่อยนี่
ครับผมก็จะเห็นได้ว่าตาเขาดูสดใสขึ้น
ค่ะ
มีความหวานมากขึ้นเนาะ
อืม
ถ้าพอจำได้รูปก่อนทำเนี่ยเขาจะมีความ ดูดุนิดนึงนะครับตาดูง่วงนอนนะครับเบ้าตาก็ลึกแล้วก็หางตาดูชี้ด้วยนะครับก็จะดูมีความดุแต่พอปรับรูปตาทำให้ตาดูสวยขึ้นดูหวานขึ้นตาก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ทั้งดุทั้งง่วงแก้ปัญหาได้ด้วย
ใช่
Scarlez-T นะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะไปปรึกษาคุณหมอได้นะคะคุณหมอธี อันนี้จะเป็นเคสที่4นะคะที่เอามาให้คุณผู้ชมดูกันการยกคิ้วค่ะด้วยเทคนิค Scarlez-T Brow Lift นะคะ Lift ยกขึ้นนะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพ before after ของคนที่มีปัญหาเรื่องของคิ้วนะคะแล้วก็ต้องมาปรึกษาคุณหมอธีข้างบนนี่คือคิ้วเขาเป็นยังไงกับตาคะคุณหมอ
ครับผมก็เคสข้างบนเนี่ยจะเห็นได้ว่าคิ้วสเปซคิ้วกับตาค่อนข้างใกล้กันนะครับจะเห็นได้ว่าดูเหมือนมีหนังตาตกแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นหนังที่เกิดจากคิ้วมันตกลงมาเนาะทำให้หนังลงมากอง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปตัดหนังออกเนี่ยคิ้วจะลงมาใกล้ตามากขึ้นนะครับทำให้ดูดุกว่าเดิมคนนี้เวลาเขายิ้มทีนึงเนี่ยโอ้ไม่เห็นแทบจะไม่เห็นชั้นตาเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้เราผ่าตัดนะครับยกคิ้วขึ้นนะครับทำให้สเปซคิ้วกับตาเพิ่มขึ้นมีสเปซในการแต่งหน้าเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ตาดูสดใสด้วยไม่ดูดุประมาณนี้
อันนี้คือเคสข้างบนนะคะก็คือคิ้วมันลงมาใกล้ตาก็ยกคิ้วขึ้นไปแล้วเคสข้างล่างล่ะคะคุณหมอ
ใช่ เคสข้างบนใช่ครับ เคสข้างล่างนะครับก็จะเห็นได้ว่าข้างบนเนี่ยคิ้วเขาดูตกเนาะ
หางคิ้วตก
หางคิ้วตกมากเลยแล้วก็ทำให้ดูเหมือนหนังตาตกเยอะๆเลยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ทำให้เขาดูมีอายุด้วยนะครับดูเหมือนอายุประมาณ
ค่ะ
40-50 เนาะโงเ่เฮงก็ไม่ดีด้วยนะครับเวลาคิ้วตกหางตาตกเนี่ย
อืม ตามความเชื่อนะคะ
ใช่ครับพอเราผ่าตัดยกคิ้วไปปุ๊บจะเห็นได้ว่าดูสดใสขึ้นเยอะเลยนะครับดูเด็กลง
ก็คือยกหางคิ้วขึ้นไปคุณผู้ชมก็คงจะเห็น
จริงๆยกทั้งคิ้วเลยนะครับ
ยกทั้งคิ้วเลย
ใช่ยกทั้งคิ้วเลยนะครับก็จะทำให้
อืม
ตาดูสดใสขึ้นด้วยดูเด็กลงได้ 10 ปีเนาะจากอายุ 40-50 เหลือสักประมาณ
โอ้โห
30-40 เห็นไหมฮะก็จะดูแบบเหมือนตาสดใสขึ้นแต่จริงๆคนนี้ถ้าเกิดอยากให้หวานขึ้นอีกนิดนึงทำชั้นตาร่วมด้วยก็จะทำให้ตาดูหวานขึ้นได้อีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ เคสนี้ได้ทำชั้นตาไหมคะคุณหมอ
ไม่ได้ทำครับเขาชอบแบบประมาณอย่างนี้ใช่
อ๋อคือทำแต่คิ้วอย่างเดียวยังได้เป็น10 ปีนะคุณผู้ชมยังถอยหลังอายุได้ตั้งเป็น10ปี
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณผู้ชมก็เห็นเลยคือนี่ขนาดซูมแค่เบ้าตาอย่างเดียวคือยังรู้เลยว่าตาสดใสขึ้นมากจริงๆนะคะอ่ะงั้นขอดูภาพกว้างเลยดีกว่านี่
ครับ
เคสนี้ตอน มาทำนี่คือปัญหาเขาเป็นอะไรนะคะ
คือชั้นตาเขาแทบจะหายไปเลยเหมือนเขาเคยทำตาของฉันมาแล้วแต่ว่ายังมีปัญหาเหมือนเอ๊ะหนังตาตกอยู่แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาที่หนังตาตก
ชั้นตาแทบหาย ค่ะ
ใช่
เป็นที่คิ้ว
ถูกต้องครับ
แล้วนี่ก็ยกคิ้วขึ้นไป
ใช่ครับ
ขออนุญาตถามคุณหมอเคสนี้อายุเท่าไหร่คะคุณผู้หญิงท่านนี้
อ๋อก็ประมาณ20กว่านี่แหละครับ
20 กว่าแต่ว่าตอนที่มาทีแรกนี่คือ
ใช่ ก็จะดูเหมือนมีอายุกว่าเพราะดูเหมือนหนังตาตก
อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเราแก้ไม่ถูกจุดเราไปตัดหนังออกนะครับก็จะทำให้คิ้วยิ่งลงมาอีกนะครับทีนี้เราจะมายกคิ้วในอนาคตอาจจะลำบากขึ้นเพราะว่าหนังมันถูกตัดออกไปแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
โอ้โฮเพราะฉะนั้นรีบปรึกษาคุณหมอแล้วก็แก้ปัญหาให้ตรงจุดจะดีกว่านะคะไม่ใช่ไปตัดหนังตาก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาที่แก้ยากขึ้นไปอีก
ครับผม
โอ้โฮฟังแล้วแบบตอนแรกคิดว่าทำตานี่มีแค่ทำตาสองชั้น อ๋อนี่มีถึงขั้นปรับโครงสร้างข้างในแล้วก็ไม่ต้องใช้ไขมันย้ายไปยัดลงไปด้วยไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์ด้วยแล้วก็มียกคิ้วขึ้นไปอีกด้วยเทคนิคนี้อยู่ในชื่อ Scarlez-T ที่คุณหมอคิดค้นเทคนิคนี้ขึ้นเองนะคุณผู้ชมคะแล้วก็คุณผู้ชมติดตามเพจศัลยกรรมพลิกชีวิตเอาไว้นะคะเราจะมีข้อมูลเกี่ยวกับการทำสวยด้วยคุณหมอแบบถูกต้องครบถ้วนเป็นจริงไม่หลอกลวงนะคะก็มีอะไรก็จะแปะแปะแปะเอาไว้ให้คุณผู้ชมได้เก็บเป็นข้อมูลกันแล้วครั้งหน้าเราจะพูดคุยเรื่องอะไรอีกเกี่ยวกับการทำสวยด้วยคุณหมอติดตามนะคะเพจศัลยกรรมพลิกชีวิตวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ